ดูภาคเหนือกันหน่อยค่ะ ตอนนี้พบว่าหลายจังหวัดภาคเหนือนะคะ ก็ยังคงคุมเข้มเฝ้าระวังป้องกันโควิด -19 อย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะว่ายังมีผู้ติดเชื้อแล้วก็มีผู้เสียชีวิตต่อเนื่องด้วยนะคะ ส่วนที่จังหวัดน่านนั้นมีสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองน่าน ได้สำรองเงินเอาไว้ถึง 39 ล้านบาทค่ะ เพื่อรองรับประชาชนในช่วงก่อนเปิดเทอมด้วยค่ะ ประชาชนชาวจังหวัดน่านนะคะทยอยนำสิ่งของไปจำนำที่สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองน่าน เพื่อนำเงินไปใช้จ่ายค่ะ ซึ่งก็มีหลากหลายทั้งทองคำนะคะ รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้ในครัวเรือน ไม่เว้นแม้แต่ครกหินนะคะ ก็นำไปด้วยนะคะ โดยก็รับจำนำครกละ 200 บาทนะคะ ขณะที่นายสุกำพลอุ่นดี ผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองน่านเปิดเผยว่า ระยะนี้ใกล้จะเปิดเทอมค่ะ ก็จะมีลูกค้ามากขึ้น ส่วนใหญ่ต้องการนำเงินไปใช้จ่าย และเป็นค่าเทอมบุตรหลาน ขณะนี้ก็สำรองเงินเอาไว้ถึง 39 ล้านบาทด้วยกันด้วยนะคะ
ครับเช่นเดียวกับสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองกำแพงเพชรนะครับก็เพิ่มมาตรการ ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 และใกล้เปิดภาคเรียนลดอัตราดอกเบี้ยต่ำ 0.25 ถึง 1 บาทต่อเดือนครับส่วนใหญ่ก็พบว่านำทองรูปพรรณมาจำนำฮะ ส่วนที่เชียงรายนะครับเมื่อวานนี้มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เสียชีวิตเพิ่ม 2 คนครับเจ้าหน้าที่จึงนำศพไปประกอบพิธีฌาปนกิจ ด้วยความระมัดระวังป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อคนแรกก็เป็นหญิงอายุ 64 ปี อีกคนนะครับก็เป็นชายอายุ 66 ปีทำให้ขณะนี้จังหวัดเชียงรายมียอดผู้เสียชีวิตจากเชื้อโควิดแล้ว 7 คนครับส่วนผู้ติดเชื้อรวมสะสม 627 คนนะครับ